สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นอทอตื่นแล้วนะคะ อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้หน้าก็คือทาอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำผมนะ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 4:47 นะคะ 50แล้วก็ได้ ตี 4:50 นะ คือแบบวันนี้ค่อนข้างจะตื่นเช้า เพราะว่าไฟฟ้ามันดับอะทุกคน นั่นแหละ ก็เลยแบบว่าต้องตื่นไว แล้วก็รีบมาอาบน้ำ เพราะว่ากลัวจะไฟดับอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราทอไปทำทรงผมนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน ค่ะทุกคนนอทอหยิบนมมา เพราะว่าทุกเช้านอทอจะกินนมนะคะ นี่ไม่ใช่สปอนเซอร์แต่ใดๆ แต่ว่านอทอเป็นคนที่แบบชอบนมดัชมิลมากที่สุด คือแบบนมอย่างอื่นนะไม่ค่อยชอบ เพราะว่า มันมีกลิ่นแปลกๆอะทุกคน แต่อันเนี้ยคือมันก็มีกลิ่น แต่ว่ามันมีกลิ่นน้อยที่สุดอะคือมันเป็นกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันก็แบบมันๆด้วยอะทุกคน คือแบบนอทอกินนมทุกเช้า แต่ก็ตัวไม่สูงสักทีนึง เสียใจ อันนี้นะคะจะมารีวิวแก้ว แก้วนี้นะคะ นิ่มให้เป็นของขวัญวันเกิด นี่ยังใช้อยู่นะ
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ กี่โมง ประมาณ6:30เราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป ข้างล่างไปกินข้าวกัน ไป โก
สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อ้อนตื่นแล้วก็แต่งตัวแล้วค่ะ เย่ ตอนนี้กำลังจะไปโรงเรียนกันค่ะ วันนี้แม่จะไปส่งใช่ไหม
ไม่เอานะไม่สวยมีแต่ฝ้า
วันนี้แม่จะไปส่งใช่ไหม
ไม่ไปไม่ส่ง
ใช่แล้ววันนี้แม่จะไปส่ง อันนี้หลังจากฝนตกนะคะทุกคน ดูขยะขึ้นมาลอยเต็มเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะรอใครไม่รู้ แล้วเราก็จะไปโรงเรียนกันค่ะ เย่ ตอนนี้เราขึ้นรถมาแล้วครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน
เดี๋ยวจะไปส่ง
แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
อ้อนก่อนแล้วก็ไปส่งน้อง ใช่ไหมพ่อ อันนี้ทางไปโรงเรียนของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนแล้วก็ทางไปโรงเรียนค่ะ เดี๋ยววันนี้พ่อไปส่งแล้วเราก็ต้องนั่งรถสองแถวเข้าไปต่อ แล้วก็ไปเจอมี่ ไม่รู้จะเจอไหม โอเค ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะนทก็ กำลังจะรอขึ้นรถตู้นะคะ ตอนนี้ประมาณ ตี 5:40เรารถตู้มาแต่ได้ยินเสียงแล้ว คิดว่ารถตู้น่าจะใกล้ถึงแล้ว น่าจะอยู่ฝั่งบ้านจา นี่นะคะทุกคนนี่คือจา เรานั่งรถตู้มาทุกคน เราเข้ามาทางหลังโรงเรียนนะคะ อันนี้หลังโรงเรียนเมื่อกี้เพิ่งสแกนไปใช่ เดี๋ยวเจอกันโรงอาหารครับ
รีวิวสภาพตอนนี้อยู่คนเดียว alone เวอร์ เพื่อนๆยังไม่มากันหรอจ๊ะ ทำไมเพื่อนๆมาสายกันจังเลยอ่ะ อ้อนมาเช้า มาคนแรกเลยนะคะ ตกใจ ตกใจ snowman อะทุกคน มาแล้วก็จะมาถ่ายเรื่อยๆจนกว่าน้ำทิพย์จะมา หรือเราจะไปแอบน้ำทิพย์ดีวะ ไม่อะอยู่นี่แหละขี้เกียจ เหงาจังเลยอะเหงาจังเลย วันนี้มีสอบคณิต ซึ่งเมื่อคืนก็อ่านไปแล้ว นิดหน่อย อ่านในสมุดแต่ว่าชีทไม่ได้แตะเลย แต่ก็ติวกับน้ำทิพย์แล้วอะก็น่าจะได้อยู่ มั้ง เมื่อไหร่น้ำทิพย์จะมา เดินผ่านห้องอะ โอเค โอเค มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้สมาชิกคนแรก คนที่สองมาแล้วค่ะ อันนี้อ้อนมาคนแรก อ้อนต่างหาก
4:50
จริงไหมเนี่ย เหมือนกันค่ะ
เบะไปเวียนไปห้องนู้นกัน นี่คือบรรยากาศห้องฝั่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
มาเรามารีวิวกระเป๋าของไอมี่กัน
มีแค่ไม่กี่อย่างค่ะ
มีแค่หวีค่ะ มันพกหวีมา
ม.1 เองนะ
มันพกหวีมาค่ะ เอ้ย อันนี้เป็นกระจก
เอาอะไรมาตั้ง
เห็นไหมเห็นคนสวยใน สวยค่ะทุกคน โอเค แล้วก็ หวีสองแบบ อันนี้จะไปไว้หวีแบบ
หน้าหมา
ทั้งหัว <laughs> ทีเดียวอันนี้ไว้หวีแบบจับจับจับโอเคค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราถึงโรงเรียนแล้วแล้วเราก็เจอกับเพื่อนๆแล้ว
ตอนนี้ถ่าย TikTok อยู่ค่ะทุกคน
แล้วเพื่อนๆกำลังถ่าย TikTok กันอยู่อบอุ่นออกจากบ้านไม่ได้ เพราะว่าน้ำท่วมทั้งบ้านทุกคนเมื่อคืนฝนตกหนักมากแล้วเรามาดูกันว่าต่อไปใครจะมาถึงคนต่อไป ตอนนี้มีอยู่4 คน
ลองไปเข้าแถวกันค่ะ วันนี้เป็น
ใช่ค่ะวันนี้เป็นวันไหว้ครู
วันครู
ใช่
ไหว้
วันไหว้ครูใช่ของโรงเรียนเรานะคะ
แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ชั้น9มาแล้ว อันนี้คือเพลงประจำโรงเรียนเรา
ใช่เพราะมากเลยทุกคน เรียนจบแล้วก็ยัง
ฟังตั้งแต่ม .1
ร้องไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
เออใช่
อันนี้คือโดมโรงเรียนเราค่ะทุกคน
อยากจะบอกที่มาว่ามันเคยสร้างครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ทำใหม่เป็นแบบนี้
เพราะอะไรอ่ะ
คืออันเนี้ยมันจะเป็นรูปแบบเวลาคนรับปริญญาแล้วจะเป็นหมวก
อ๋อ เป็นหมวกเหรอ
ใช่
เอ้ย เพิ่งเห็นว่ามันมีแป้นบาสติดกับเสาแล้ว
ใช่ก็คือทำใหม่
ม.6 ถามจริง จริง อ้าวมันเพิ่งมีไม่ใช่เหรอ
มีตั้งแต่เปิดเทอมตั้งแต่ที่นุชถ่ายลงอ่ะ
เออ มันเปิดตั้งนานแล้วมึง อ้าวเออ นั่นแหละ ขอโทษ ปกติอ่ะ เราต้องใช้แป้นบาสแบบเลื่อนๆเอาอ๋อแล้วมันก็จะบ๊ายบายค่ะทุกคน
อาจารย์มาเป่าปีด
เป่าปีดเป่าคลุย เอ้ย ไม่ใช่ ขอบคุณ นกหวีด
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนแล้วนะคะนุชลืมถ่ายตอนอาบน้ำตอนกินข้าวตอนแปรงฟันตอนล้าง ตัวนั่นเองนะคะคิดว่าจะพูดอะไรโอเคแล้วตอนนี้เราก็จะไปเข้าแถวแล้วนั่นเองอ่ะทุกคนเราลืมว่าเราต้องไปสแกนก่อน นะคะค่ะตอนนี้เราก็เข้าแถวกันอยู่นะคะคือเรามาช้าเราก็เลยอยู่ข้างหลังไม่รู้ว่าเพื่อนๆมายังน่าจะอยู่ข้างหน้า เหมือนกูแอบใคร เปล่า เปล่าคือแอบอยู่แอบได้อยู่เปล่าคือแอบได้อยู่
A few inches later.
เข้าแถวเสร็จแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวเขา
ส่งกันบ้านส่งกันบ้าน
เช้าอ่ะ
นุ่นมาแล้ว แล้วตอนนี้เรา
อย่างเป็นทางการ
มาแล้วทุกคนชาแนงมาแล้ว
นอนอครบมาแล้วเฮ้ยชอบอ่ะชอบสีเสื้อ
อ้าวนุชยังไม่นุชเอาอะไรส่งมา
กล้องมันสวย
เอาพี่
ไปส่งกัน
ครบแล้วเนาะ หนึ่งสอง
โอเคค่ะ เราไปส่งอะไรต่อ
จะไปส่งฟิสิกส์ต่อค่ะทุกคนแต่ว่าเราจะถ่ายรูปกันก่อนถ่ายรูปรวมห้องอ่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปตรงองค์พระองค์พระอยู่ไหน
อยู่นี่
อ๋ออยู่ตรงนี้
เอ้ยให้ดอกไม้อ้อนทางอ้อมแหละให้ดอกไม้อ้อนทางอ้อมแหละ
กระเป๋า อันนี้ค่ะเป็นดอกมะลินะคะหอมมากเลย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้กินเลย
หอมมาก อันนี้ใส่คอได้ค่ะทุกคน
เฮ้ย
คอใครเล็กคอบ
ะ แขนได้
ไม่น่านะ
ค่ะหมดแดงค่ะ
สวัสดีค่ะ
กอยาค่ะ
สวัสดีช่องมอกแบมบูด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดหรือยังคนที่พูด
ไป follow IG ด้วยนะคะ ไป follow IG ด้วย
อย่าลืมมา follow ด้วยนะคะโสดค่ะจีบได้เหงามากตอนนี้
โปรโมทตัวเอง
ที่เขาดูเขาไม่ได้ดูเราแล้ว
เขาดูเพื่อนเราใช่ไหม คลิปหน้าก็ไม่เหลือเราแล้วแหละ ใครก็ได้
ได้ถ่ายไหมล่ะ
เมื่อกี้เห็นปะเมื่อกี้
แต่มันก็เหลืออยู่ดีสวย
ไหนอะ
หัวกู
ไหนอะ กูเห็นทุกคนมันกำลังเบียดใครอยู่ไม่รู้
ตึง
เห็นไอ้เอิร์ธ
ไอเอิร์ธเห็นทำไม
ตัดลงหน้านี้
สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าห้องภาษาอังกฤษ
คุณก็ยังไม่มาเหมือนเดิม
ใช่คิดถึง
ไม่ได้คิดถึงหรอก โอ้โหแสง
บอกให้เจลเรือมา
แจวมาเจอจ้ำ
แรกเราเรียนภาษาอังกฤษ ซึ่งอาจารย์ก็ยัง
ครูไทยนะคะ
เราก็ต้องรอยืนรออยู่หน้าห้อง
แต่ว่าคนนู้นเขาก็คือแบบน่ากินข้าวทำไมไม่กินข้าวมาจากบ้าน
ตื่นขึ้นมาจากฝันดีๆในตอนตี ตีลี
I can't wait for you to come my way. I've been far away, but I'll keep running.
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราเรียนภาษาอังกฤษเสร็จแล้ว เราจะไปเรียนภาษาไทยต่อ
แบบน้ำ
เพื่อนเดินไปนู่นแล้วสองคนอ่ะ
ของเรา
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องภาษาไทยนะทุกคน
อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง
อ้าวอย่าเพิ่งวางว่ะ
Don't hang up on me
หาของดีกันนะคะ
โอเคไปจะมีไหมนะ
เขาไปแบบทียูอะไรเงี้ย
อันนี้เปิดโรงเรียน เปิดโรงเรียนค่ะ เราอาจจะอ้อมไกลนิดนึง
อะไรวะ
เฮ้ยกล้องสวยมากใช่ปะ
ไม่ใช่
นั่นน่ะนั่นน่ะไม่ใช่เหรอ
ของใคร
ของมึงไง
ไม่ใช่ ของกูอยู่ไหนก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยหน้าคุ้นอ่ะ
จะไปโรง
กูไม่กล้าจ้องหน้าด้วยทุกคน
ใช่ ตอนนี้เราก็จะเดินไปอย่างช้า
นุชไม่ได้มองทางเลยค่ะ นุชมองผู้ชาย
ๆกำลังตามหาใจตัวเองอยู่ คืออยากรู้ว่ามันจะติ๊กตักติ๊กตักเหมือนเดิมไหม
เออ แล้วทำไมตึกตักทำไงทำไมตึกตักเธอทำไง
ก็ move on เนี่ย
Move on หรือ goes on Move on อ่ะคือตัดใจได้แล้วเว้ยแต่ว่า goes on ก็คือตัดใจได้แหละ แต่ว่ายังอยู่กันเพื่อนกันเหมือนเดิม
เอาล่ะ
เอามันใช้ยากมากเลยค่ะทุกคน
เอาล่ะกูไม่มีความรู้ขนาดนั้นพ่อลองอาหารก่อน
หิว หิวข้าวก็ต้องเข้าโรงอาหารค่ะทุกคน เจอไหมนะเจอไหมนะโอ้โห มาขนาดนี้ มึงดูเพื่อนมอง โอเค ไปไปเถอะ ถ้ามีดวงก็จะเจอเองค่ะ
เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ
เอาไว้เหรอ ไม่ต้องเสาะหา
ต้องพยายามใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็จะมาให้เราเห็นเอง
อ่า ใช่ เราจะเจอไหมคะวันนี้ โอเค เราจะช่วยนุชหา แต่เราจะไม่บอกนุชว่าเขาอยู่ไหน
ออฟ
เราเล่นเราเล่น
เฮ้ยยังไม่ได้ซื้อน้ำเลย
เออหิวน้ำอ่ะค่ะ
อุ้ยต้องไปร้านน้ำเผื่อเจอแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำกันค่ะ เดี๋ยว อันนี้กินอะไรโดนัทแป้งมาจากไหนอ่ะ
แม่ซื้อให้
เหลือ
ของเหลือของกูแหละ
เดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อนนะคะ
แล้วให้คนอื่นอย่างเงี้ย
ปิดวอลก่อน
สวัสดีค่ะ โอ้แดด ตอนนี้เราก็เรียนไทยเสร็จแล้วนะคะ อุ่นก็ยังไม่มาเหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็จะเดินทางไปเรียน
เรียนฟิสิกส์ค่ะทุกคน เมื่อกี้คือเรียนไทยแล้วลืมถ่ายอะทุกคน
ใช่แล้ว
นึกถึงอันนี้เลยอ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่เรื่องคืนอยากสอบผ่านคะแนนดี
เดี๋ยวค่อยแงะไปได้ไหม
อ่านยังไงก็ไม่เข้าหัวต้มกินที่ก็คงจะดี
<laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปโรงเรียนกันแล้วตอนนี้เป็นเวลา9:10นะคะ ถึงโรงเรียนแล้วค่ะทุกคน โอ้ my god สุดยอดมาก คือแบบมันเกินไปหรือเปล่า หิวข้าวมากๆเลยข้าวเช้ายังไม่ได้กินเรามารอกินข้าวเที่ยงที่โรงเรียนนะคะ
และตอนนี้นะคะทุกคน เราเจอกันแล้วค่ะ
สอง
ทุกคนและตอนนี้ก็คือเรากำลังจะไปกินข้าว
ใช่
เรากำลังจะไปกินข้าวเที่ยงกันแล้วเรากำลังจะไปกินข้าวกันแล้ว
ใช่จะไปกินข้าววันนี้อยากกินข้าวมันไก่มากเลย
เฮ้ยมันจะ
ต้มหนัง ถ้าเกิดไม่มีอาจจะกรี๊ด
เราจะอดกินอ่ะ
เราได้กินวันเดียวเองตั้งแต่เปิดเทอม
โอ้ยคนอุ่นเลยข้างนอกอ่ะ เมื่อกี้ข้างในหนาวมากเลยอ่ะทุกคน แล้วคือนั่งไป2 ชั่วโมง
อันนี้รองเท้ามึงอ่ะโอ้โหยี่ห้อเดียวกันมึงถ่ายดิยี่ห้อเดียวกันเรียงกัน1 2 3 4
แล้วเราจะลงของ
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราเรียนคาบ6นะคะ แล้วก็คาบ7นะคะ ก็คือคาบต่อไปนะคะ เราต้องไปสอบคณิตเพิ่ม
เรามีสอบคาบต่อไปทุกคน
เราจะรอดไหมคะทุกคนลิมิตมันยากอะค่ะ
สวดมนต์
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
การสอบของอ้อนค่ะตอนนี้อ้อนจะเอาเต็ม
ขยายได้ไหมอ่ะ อยากรู้อ่ะ
ไม่ได้
ผ่านก็พอ
เราจะต้องผ่านไปด้วยกันค่ะเราต้องไปคัดนะคะ และนี่นะคะแล้วก็เพื่อนๆฝั่งนู้นนะคะ
เพื่อนๆก็กำลังคุยกันอย่างเมามัน
Hilarious.
Yes.
Hilarious.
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 สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือสภาพหน้าตาเราก่อนสอบนะ ก่อนสอบนะคะ ใช่ เราจะสอบห้องนี้ทุกคน ห้องนี้เลย ตื่นเต้นมากเดี๋ยวไปดูตอนเราออกมานะ ใช่ เดี๋ยวรอดูตอนเราออกมานะคะ เอ้ยเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ นี่คือสภาพสอบเสร็จ แต่ว่าต้องมีงาน present ต่อ เราก็ต้องสว่างไสว
เราต้องมี energy นะคะ
ใช่ค่ะ
เร็ว
ส่งงานในไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ everybody today I'm เรียนศิลปะ
เย่รู้สึกไงสอบเสร็จ
รู้สึกปลง
ดูหน้า ดูหน้าก็รู้ว่าปลง
เราไม่ต้องอธิบายเป็นคำพูดหรอกดูหน้าก็รู้ เหมือนยกทุกอย่างออกจากอกแบบมันแน่นอก
ยกมาเลยยก
ออกให้แบบนั้นไป
สอบเราจะเครียดหลังสอบเราจะสบาย แต่ตอนสอบเราก็ไม่เคยไปร้องคาราโอเกะ
เป็นไรอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณกิติ ตอนนี้เราก็จะมา present งานกันนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือไฟล์งานเราเปิดไม่ได้นั่นเอง
สวัสดีค่ะทุกคน
What the fuck? ตอนนี้เราก็ present เสร็จแล้วค่ะทุกคน และตอนนี้เราก็นั่งนั่งนั่งสวยๆอยู่ตรงนี้ ส่วนสองคนนี้
ใช่แล้วช่วงนี้ ที่ present น่ะแบบ
กำลังทำ TikTok อยู่ค่ะ
ไม่ได้วิจารณ์งานเลยอะแค่แบบว่า
ตอนนี้ ครู
เหมือนเป็น
สอนอยู่ น่ารักมากค่ะ
ประวัติศิลปินหรือว่าเรื่องอะไรที่เขาทำงานเรื่องอะไร
โอเคค่ะ เดี๋ยวสองคนนี้ทำการบ้านค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะลอกกัน
เออ
ดูดิมึงชอบใช่ไหมแบบเนี้ย เออเนี่ย
ตั้งเลยตั้ง
TikTok ไอมีแต่แบบนี้ค่ะทุกคน อุ้ยกูชอบอันนี้มากเลย มันโจ๊กมากเลยอ่ะ แบบเนี้ยอยู่เมืองนนท์แล้วก็อยู่เมืองอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราเวรวันศุกร์ค่ะห้องเอ จะไปทำเวรกันค่ะ
วันนี้สวัสดีรอบที่ร้านแล้วนะคะ ถึงแม้ทำเวรแต่ชีวิตภารกิจเราก็ยังไม่จบเสร็จสิ้น เราก็ต้องไปเรียนแกะ แล้วตอนนี้เราก็วิ่งเพื่อที่จะไปติวกันกันนะทุกคน หลังจากทำไมวันศุกร์
เดี๋ยวครูเติมหน่อยสิ
วุ่นวายมากๆเลย
อันไหนอ่ะ
ก็คือนี่ติวทั้งมอเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเมืองเอกแล้วนะคะเรียนเสร็จแล้วทุกอย่างปวดหัวมากเลยแม่แต่ภารกิจยังไม่จบต้องไปเรียนพิเศษนั่นเองแกดูฟ้าฝน แม่ครึ้ม เหมือนไปโกรธใครมาค่ะ บ๊ายบาย ใครไปฟิวว่า
ไม่ไป
เราอยู่ฟิวแล้ว
เรากำลังจะกลับบ้านแล้วก็คือว่าหน่อ6กับหน่อ9กลับบ้านไปแล้วนะคะเหลือหน่อ1 2 4
ใช่ค่ะ
เย้
แล้วก็หน่อ2ก็กลับบ้านคนเดียว
ตอนนี้เป็นเวลา 1:39 นะ
แต่เราสอง
เราง่วงมากเลยทุกคน
บ๊ายบาย ไปกลับบ้านกันนะคะ
บาย
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้า